หลายคนไม่รู้ เต๋อฉันทวิชช์ใหม่ดาวิกาหวิดเลิกถึง2ครั้งเพราะเหตุนี้ รักหวานชื่นมา7ปีแล้ว ระหว่างเต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลแต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้ทั้งคู่เกือบเลิกกันถึง2ครั้ง โดยหนุ่มเต๋อเล่าผ่านรายการคุยแซบโชว์บอกว่า แรกๆเลยด้วยความคิดเราเอง เราคิดว่าเราไม่อยากจะเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวเขาเราไม่รู้เขาเป็นยังไงเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวสูง เราเลยจะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายเขามาก ก็จะโทรหาวันละครั้งเวลาไลน์ไปก็ครั้งสองครั้งไม่ได้ไลน์ไปเยอะไม่ได้ไปถามว่าอยู่ไหนทำอะไรไม่ได้ไปจี้อะไรเขามาก ด้วยความคิดของเราเองว่าเขาน่าจะสบายใจคบแบบสบายใจว่าง ก็มาเจอกันแต่เขาไม่ได้มองอย่างนั้นเขามองว่าคุณไม่ใส่ใจเลยเขารู้สึกว่าผมไม่เห็นจะใส่ใจอะไรเขาเลยวันๆหนึ่งโทรมาครั้งเดียวแล้วก็ไลน์มาเหมือนไม่ได้จะจีบจริงจังไม่ได้อยากจะทำความรู้จักจริงๆ ซึ่งเราไปคิดอีกแบบหนึ่งพอเขารู้สึกแบบนั้น เราไม่ได้คุยกันสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ๆวันหนึ่งผมโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบ2วันติดกันยาวๆเลย2วันหายไปเลย2วันใจก็คือชัดเจนแล้วโดนเทแล้วผมคิดในใจว่าเทแล้วหลุดแน่เข้าไปแล้วอย่างน้อยถ้าจะโดนเทก็ควรจะเคลียร์ให้มันดีอีกนะออยจะได้คุยกันได้ก็เลยพยายามตื้อโทรไปเรื่อยๆจนเขารับจนได้คุยกันปรับความเข้าใจกันผมก็บอกว่าในมุมผมเป็นยังไงเขาก็บอกว่าพี่มันไม่ได้ถ้าพี่จะมาเป็นแฟนกันถ้าพี่จะมาเหมือนคบกันมันต้องแชร์กันต้องคุยกันต้องให้เวลากันเราก็เพิ่งเข้าใจก็ดีมาเรื่อยๆจนผ่านมา3ปีเหตุการณ์ครั้งที่2ก็เกิดขึ้นครั้งที่2ครั้งแรกไม่ได้ทะเลาะกันครั้งแรกเป็นแนวไม่เข้าใจกันแล้วก็เฟดกันไปยังไม่ได้เริ่มต้นผูกพันกันมากพอ3ปีผ่านไปผูกพันกันแล้วผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทะเลาะอะไรกันสิ่งที่ทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตคือพอทะเลาะกันเสร็จปั๊บผมเงียบเลยไม่พูดอะไรเลยในความคิดเราคือเรามีคำพูดเยอะแยะมากเลยในหัวแต่ไม่รู้จะเรียบเรียงออกมายังไงให้ดีที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่าต่อให้เราพูดไปเขาก็ยังไม่พร้อมฟังตอนนี้อยากจะให้มันดีก่อนแล้ว ค่อยคุยกันด้วยเหตุผลพอเราไม่พูดกลับมาอีรอบเดิมเลยเขาเกิดความรู้สึกว่า เราไม่ได้สนใจจะแก้ปัญหาเขารู้สึกว่าจะปล่อยให้เรื่องมันเงียบแบบนี้ต่อไปใช่ไหมพอถึงเวลากลับมาดีกันแล้วเขาก็ต้องทำใจยอมรับมันไปกับสิ่งนี้หรอก็คือรู้สึกว่า เราไม่ใส่ใจตอนนั้นก็เลยทะเลาะกันเถียงกันเยอะแต่ผมก็เงียบยิ่งเงียบเขาก็ยิ่งหงุดหงิดเขาก็ยิ่งจี้จี้ผมก็พูดว่าคำในหัวมันเยอะอยากจะพูดในสิ่งที่ดีที่สุดเขาบอกว่าพี่ไม่ต้องคิดแล้วพี่อยากพูดอะไรพูดออกมาเลย ถ้าเรื่องอะไรมันจะแย่ก็ปล่อยให้มันแย่ไปเหอะผมก็เลยพูดออกมาเลยแล้วแย่จริงกลายเป็นตึงไปเลยจังหวะนั้นความคิดที่ผุดขึ้นมาคือเลิกกันแน่เลยคิดว่าจบแล้ว ต้องเลิกกันแน่เลยคิดว่าจบแล้วผมก็พูดออกไปเลยก็นั่งคุยกันแล้วผมก็บอกออกไปประมาณว่า เรากำลังจะเลิกกันหรือเปล่าผมกลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นแต่ตัวเขาไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นเลยเขารู้สึกว่าอยากให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีอารมณ์เขาตอนนี้มันขึ้นมากเขาต้องระบายออกเขาต้องพูดหน้าที่เราคือรับฟังสื่อสารสิ่งที่พี่คิดออกมาเลยทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติผมก็โอเคถ้างั้นผมจะพยายามพูดมากขึ้น แต่ผมคิดว่าในแง่ความสัมพันธ์นี้เขาปรับเยอะกว่าผมมากความน่ารักของเขาคือว่าเขาเริ่มมาเข้าใจกับความเป็นตัวผมมากขึ้นผมช้าผมทำอะไรได้ทีและอย่างผมเป็นคนพูดน้อย